อ่าฮ่าสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม No Man's Sky ครับผมโอ้โหนะฮะมา เดี๋ยวเรามาต่อจาก part ที่แล้วนะครับผม part ที่แล้วเราทำอะไรนะ อ่ากดตัวอะไรบ้างวะเนี่ยลืมไปละ <laughs> เออใช่ part ที่แล้วเราต้องสร้างอ่าเครื่องนะครับผมที่อ่าต้องใช้แบบ ใช้ไอ้ไอ้ที่เราขุดใต้ดินนะครับเออผมขุดมาเรียบร้อยแล้วแบบคือลืนอ่ะ ขุดมาสิบอันอ่ะโอ้โหทั้งดาวอ่ะว่าก็ว่าได้นะครับผมมั่วนะนี่ <laughs> ไอ้เนี่ยเครื่อง ปฏิกรณ์เชื้อเพลิงชีวภาพนะครับผม ไอ้เดี๋ยวนี่แล้วผมก็เอานี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำโอ้ยเต็มเลย สายไฟฟ้ามีสายไฟด้วยเหรออะไรเนี่ย เครื่องฟื้นฟูพลังชีวิตโอ้ใช้ห้าอันเลยเหรอ เครื่องกระตุ้นสัญญาณเครื่องกระตุ้นสัญญาณนะครับผมอันนี้ด้วย เครื่อง save นำทาง อ๋อต้องการ โซเดียมไดไดเตรตไนเตรตนะครับผมไดตรเตรต อันนี้ก็สายไฟ ไม่รู้ว่าเอาหมดอะ คนมารวยอะครับน้องๆนี่รวยจัด โห แบตเตอรี่เอ้าทำไมเมื่อกี้ไม่ทำแบตเตอรี่ก่อนวะเวรละ ทองคำด้วยนี่ต้องต้องต้องใช้ทองคำด้วยครับผม ไฮออนโคโคบอท what ชื่ออ่านยากมากเลยอะเออ มันก็จะมึนๆหน่อยนะครับ ก็ซี่ นี่ เป็นเครื่องปฏิบัติการชีวะอะไรสักอย่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาระวังไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ อ่าโอเค โอเค สายไฟเฮ้ยต่อสายไฟด้วย ต่อตรงไหนอะ ฮะ ต่ออย่างนี้ ฟูลิง แล้วนี่ต่อตรงไหนอะ อันนี้ผมว่าต้องต่อต่อแบตเตอรี่ต่อ <laughs> ต่อแบตเตอรี่ชัวร์แป๊บเลย เริ่มเดินทางระยะทาง แปดพัน เมตร เป็นรองเท้านะฮะ มันไม่มีการย้ายของปะมีแบบกดย้ายอะ มีพืชอันนี้เป็น ตั้งได้ปะตั้งตั้งตรงนี้นะฮะ ใช้คาร์บอน แล้วก็ โอ้โหทำไมมันใหญ่อะวะเครื่องเนี้ยพระเจ้าช่วยเบลเลอร์เทอร์เลย เป็นไปไม่ได้ โอเค รู้สึกเครื่องนี้จะต้องอ๋อมันต้องการพลังงานด้วยนะครับก็ต้องใช้เจ้านี่ไป อู้ nice เอ่อเผาเวลาที่เหลืออยู่โหเป็นชั่วโมงเลยอุ้ยสี่ สี่สิบเก้าวันเหรอใช่ปะมันอันนี้สี่สิบเก้าวันปะไม่รู้นะครับ ซึ่งมันนานมากกำลังขับกำลังขับ แบบ กำลังขับรถอะเอออยู่ที่ห้าสิบ เค พี เอส นะครับผม มันคืออะไร เค พี เอส อะ เค พี เอส มันย่อมาจากอะไรไม่รู้อะใครรู้บอกผมทีด้วยนะครับ Unit เหรอเป็นแบบค่าไฟเหรอต่อวินาทีใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่ะ นี่ฮะ การใช้พลังงาน พลังงาน grid ยี่สิบที่ใช้ไฟห้าสิบพีวิ่งงงจริงๆเลยไม่มีแบตเตอรี่นะครับเราไม่มีแบตเตอรี่สำรองนะครับผมนี่เราก็สามารถที่จะ อันนี้ได้แล้วนะครับเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับเนี่ยจริงๆนะเมื่อก่อนมันแบบมันตั้งปุ๊บก็ได้เลยนะเท่าที่จำได้นะไม่รู้ใช่เปล่าเดา <laughs> อุ้ยเรียบร้อยครับทั้งหมด ฐานข้อมูล อันนี้คือจุด warp นะครับ เออ warp ไปที่ home หนึ่งก็คือ warp มาที่นี่ แต่ว่าเรามีแล้วนะฮะ
Base computer online.
ฮะอะไรอะคอมพิวเตอร์ออนไลน์ไปเช็คสิเกิดอะไรขึ้น นายดูซิมีคนติดต่อมาหรือเปล่านะ ฮัลโหลเข้าสู่ระบบการผู้ใช้ก็รับกับกูข้อมูลนั้น เชื่อแล้วนะ ข้อมูลที่จืดๆตามด้วย เครื่องสแกนตรวจพบสัญญาณที่ผิดปกติครี ย้ำสิบหก แล้วก็เย้สถานีอวกาศเฮ้ยจริงอะสถานีอวกาศคำเตือนสิ้นสุดบันทึกถูกรบกวน what บันทึกข้อบันทึก บันทึกของฐานคอมพิวเตอร์นี้มันสิ้นสุดลงดูเหมือนไม่มีอะไร ให้สืบค้นได้อีกผู้ที่มาก่อนหน้านี้คงจะได้ทิ้งเอาไว้แล้วเดินทางไปยังสถานีอวกาศเฮ้ยเขารอดเหรอวะ อย่ารู้เขารอดได้ไงอ่ะเขาทิ้งยานแล้วเขารอดได้ไงวะ what ถือว่าจะได้ฮะไปที่สถานีอวกาศครับผมเฮ้ยเราได้ไปสถานีอวกาศแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เราจะได้เจอกับผู้คน ผู้ตัว มากมาย ไปอุ้ยพลังงานไม่มีเวรแล้วกู เติมพลังงานครับต้องการอะไร โอ้โหต้องการ ไฟโตนะเอ้ยเรามีพอดีเลย นี่ฮะ ได้พอดีแล้วก็เติมไป Technology Recharge นี่ครับเราต้องเอาเติมพลังงานเรียบร้อยแล้วเติมในนี้ได้เลยนะแล้วก็ไปเลย ทำไมเชื้อเพลิงไว้อ๋อได้ไงอ่ะ ไม่เอา มันต้องพอดิตัวเธอ ก็เต็มแล้วนะ ไปได้แล้วโอเคเมื่อกี้บักชัวร์ป้าบ ไปฮะ เอ้าอ๋อกด E มันเป็น <laughs> โทษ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  กด E เกมนี้เขามันคือการที่ ลงจอดนะครับผม เออ แล้วถ้าหมุนหมุนยังไงวะอ๋อหมุน A A A กับ D นะครับ ติดติดมาจากนั่นแหละ Star Citizen โอ้ยโอ้โหแหลก แบบ ปากสั่นเลยอะ โหไม่แบบวาร์ปในชั้นบรรยากาศอย่างนี้เลยเหรอวะ มันไม่เสียดสีใต้ห่าเลยเหรอ ช่างแม่งแล้วกันไปละ วู้ฮู้ แมน เราจะถึงไปในสามสองหนึ่งถึงแล้ว โอ้มากัน โว้ว เจอแล้วฮะถึงเรียบร้อย สถานีอวกาศ แห่งความตาย มาเร่งเลยครับ ปึ๊บ ไปเข้าไป นี่เขาจะเข้าอัตโนมัติ โอ้ my god เอ้ยสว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 ย นี่อันนี้น่าจะเป็นสถานีใหญ่เลยนะ ฟรี สำรวจสถานีอวกาศมองหามนุษย์ต่างดาวและสอบสอบถามเรื่องสัญญาณลึกลับ เป็นภารกิจนะครับ โอ้ nice สุดจะเฟี้ยวเราต้องอหามนุษย์ต่างดาวนะครับนี่อะไรอ่ะคุยได้คุยได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยคุยได้ด้วย แกนสถานีนะครับผม ระบบชีวิต ระบบช่วยชีวิตเสถียรการตรวจสอบเชิงพาณิชย์ออนไลน์การจัดการเส้นทางการบินประสิทธิภาพ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอเยโอเยโอเย เยี่ยมไปเลยฮะ รหัสแทนที่ input หนึ่งการแทนที่สถานี มันต้องมีอะไรมาแลกแน่ๆเลยฮะ โอ้แหลมเลย ตอนนี้ผมปิดเพลงไว้อยู่นะครับเพลงมันดังไปก็เลยปิดไว้โอ้โหเกมนี้ก็ใช้ได้นะมันมีการกระตุกด้วยนะ <laughs> คอมผมมันไม่น่ากระตุกได้นะเอาตรงๆแล้ว นี่โอ้ขโมยตังค์แม่งเลย ชาวนาได้รับนี่ชาวเราเราเป็นชาวนานะผม เอาวันนี้เจอแล้ว มนุษย์ต่างดาวตัวอะไรเนี่ย เคียตะปะ พูดไม่รู้เรื่องเลย มนุษย์ต่างดาวรายนี้ ยื่นอะอะไรอะ ยืนรออยู่หลัง terminal นะ terminal คือนี่เขามองมาที่ฉัน ไล่สายตาจากบนลงล่าง และคิดว่าฉันไม่ใช่ลูกค้าเขาดูเหมือนจะช่วยอะไรไม่ได้มากนัก เออ ถามสถานีเอถามคนอื่นนะครับเขามองมาที่ฉันและพร้อม กับท่าทางหวาดกลัวก่อนที่จะโบกมือบอกให้ฉันจากไป เขากลัวเราวะ เกิดอะไรขึ้นนะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติฮะ นี่ไปได้ไหมไม่ได้ ยังใช้เจ็ตได้ครับนี่ขายปืนอายโยวันดีฟักสวัสดีครับนี่คืออะไรนะ คืออะไรอ่ะ เพิ่มช่องเทคโนโลยีหรือปรับปรุงอุปกรณ์ต่างๆคลาสเพิ่ม สล็อตฟรีด้วยอุปกรณ์เฮ้ยจริงอ่ะอ๋อเพิ่มสล็อตฟรีได้นะครับถ้ามีอุปกรณ์แบบต่างๆช่องขยายอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้มันคืออะไรนะเราต้องไปหามาที สวัสดีครับ แม่งใส่ชุดเกราะเหมือนกรีกเลย อันนี้เรายังไม่รู้เรื่องนะครับเราเขาเรียกว่าอะไรเรายังไม่ได้เรียนรู้มนุษย์ต่างดาวรายนี้ยืนอยู่ที่โอเคนี่เหมือนเดิมนะครับ ถามถึงนักเดินทางคนอื่น อืมเขามองมาที่ฉันและพร้อมกับท่าทางหวาดกลัวโอเคเหมือนเดิมฮะยังไม่ไว้ใจเรา เจ้าอีกล่ะ ว่าไง <laughs> ตามึงถลนแล้วเนี่ยไหวไหมเนี่ย มนุษย์ต่างดาวอันนี้ อะไรอะคุยจ้อไม่หยุดประเมินฉันด้วยด้วยตาที่กลมโตและไอเทมลึกลับแต่แต่เมื่อฉันกระพริบตาฉันเห็นแสงสีแดงที่สาดส่องมาที่ฉันเหมือนกับอุปกรณ์ส่งสัญญาณฉุกเฉินนั้นย้ำสิบหก ให้ฟังอีกครั้งคืออะไรอะแปลว่านี่เขามีเหรอเขามีข้อมูลปะ เราเฝ้าดูคุณ เพื่อนนักเดินทาง หาสิ่งที่เราทิ้งไว้ให้คุณคืออะไรอะ ถึงแม้มนุษย์ต่างดาวรายนี้จะพูดออกมาแต่คำพูดทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของเขาเองหลาดดัง ดังก้องกลับมาที่ฉัน ผ่านดวงตาสีแดงที่เปล่งเปล่งแสงออกมาของเขา แปรเปลี่ยนเป็นตัวเลขบันทึกกลับมาที่ชุด Exo Exo Exosuit นะครับ Exosuit แหละเออ แสงสีแดงหายไปแล้วฉันเห็นเขากระพริบตาใส่ฉัน เขาไม่ได้เห็นหรือรับรู้เหมือนกับฉันฉันควรจากไปที่นี่ บางทีฐานคอมพิวเตอร์ของฉันอาจจะไขคำตอบรหัสนี้ได้แปลว่าไอ้ตาสีแดงที่ตากลมโตเนี่ยสุดเซ็กซี่เนี่ย เขาน่าจะโดนเหมือนมีอะไรสิงหรือเปล่า เพราะเขาไม่รู้ตัวนะคนนี้โอ้ว้าว สถานีอวกาศอันนี้ก็บอกนะว่ามีเทคโนโลยีเพิ่มแล้วก็ไปที่สำหรับเส้นทาง รับภารกิจได้นะครับผมใช้ไอ้นั่นไอ้นั่นหรือกลับสู่ฐานของคุณได้ใช้ teleport นะครับผมมันจะมี teleport อยู่แถวๆนี้ด้วยนะฮะ ผมขอคุยแถวๆนี้ก่อน เฮ้ยไอ้ไอ้รถว่ะไอ้รถอืม เอ่อผู้ขาย ผู้ค้าขายเทคโนโลยีไอเดนเหรอ นำเสนออัปเกรด Exo Exocraft ที่ติดตั้งไว้ที่ติดตั้งได้เพื่อแลกอ๋อ Exocraft ซิกะปะกะไดกันซิกะล่ะชิกะเป็นบริบิฮู What the fuck อ่าอันนี้นะครับต้องใช้อ่าต้องใช้เงิน nanite นะโอเคมันคือ nanite ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ unit คือเงินธรรมดา nanite คืออ่าเงินเติมนะครับผมผมจะเรียกงั้นชาวนาได้รับอ่ะ <laughs> nanite โอเค Quick Quicksilver อันนี้น่าจะไม่รู้มาจากไหนนะครับเดี๋ยวต้องลองไปดูนะโอเคอันนี้ก็ต้องอันนี้เป็นแบบอัปเกรดชุดเกราะเว้ยอู้ยังไม่แปลชุดเกราะวะ อู้แย่แล้ว เขายังแปลชุดเกราะไม่ค่อยหมดเลยเนี่ย บางอันครับแค่บางอันเท่านั้นเนี่ยบางบางชิ้นที่แบบ แปลไม่หมดนะครับไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่เขาแปลเยอะละไอเนี่ย คืออันนี้เอาตรงๆนะเรา ดูชื่อก็ได้ดูแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าอ่าสถานะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมไม่มี nanite ผมไม่มีชาวนาได้รับอ่าเพียงพอนะปุ้ย ชาวนาได้ nanite นี่ อ่าอันนี้ระบบนี้ยังอยู่ใช่ไหม วู้ฮู้ปรับปรุง exosuit อ่า อันนี้ ยังเหมือนเดิมนะไปแต่ละสถานีเขาจะ เพิ่มคลังสินค้าให้เราหนึ่งชิ้นแบบฟรีๆเว้ย ทุกสถานีจนกว่าจะเต็มนะครับ เฮ้ยนายช่างขอคุยหน่อยสิโอ้ my god โอ้ my god แกแกขโมย เอ้ย ที่ดีที่สุดในระบบอ่าแปลได้คำเดียวนะฮะ ซื้อแมง อ่าอันนี้เป็น อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นอ่าเหมือน perk เอาไว้ทำกับชานยานพาหนะพวกรถอะไรพวกนี้นะครับเอาไว้ใส่อันนี้เป็น perk เอาไว้ทำกับชุดเราชุดของเราอะไรพวกเจ็ตเดย์นะ เนี่ย โมดูลระบบการเคลื่อนที่นะครับผมอันนี้ก็การอัปเกรดปานกลางสำหรับ ชุด Exo โอเคใช้กับ E เพื่ออัปเกรดก็คือแบบว่าเอ่อยืดยืดอยู่แล้วก็จะเราจะไม่ทราบจุดกว่า มันน่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอึดขึ้นป่ะเคลื่อนที่อึดขึ้นอย่างเงี้ย น่าจะใช่นะครับ ประมาณนั้นนะฮะนี่ ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร <laughs> แต่ถ้าดูจากผมผมส่วนมากผมจะเป็นพวกชอบดูจากสัญลักษณ์นะครับผมถ้าเกิดไม่เข้าใจพวกที่มันอธิบายอะแค่สัญลักษณ์ผมก็เข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรนี่เราแต่งตัวได้ด้วย เออนี่เราจะเป็นเผ่าพันธุ์ไหนก็ได้ ดูดิฮะ ว่าตบ เฮ้ยมีล็อกด้วยเหรอคืออะไรอะล็อกอะไอเชี่ยหุ่นยนต์ นี่เราจะเป็นเผ่าพันธุ์ไหนก็ได้นะครับ ผมอยากเป็นคนมากกว่า <laughs> หุ้ยตัวเขียวเป็นอย่างเท่เลยอะ โคตรเฟี้ยวเลยอะตัวเขียวอะ เฮ้ยผมอยากเป็นตัวเนี้ยตัวเขียวตัวเขียว บันทึก ยาวได้ศีรษะนะครับ สรีระไม่ใช่ศีรษะ นี่สรีระเอาแบบนี้แล้วกัน นี่ ผมเป็นสายเขียวนะครับ อันนี้จริงผมต้องเป็นเขียวอย่างเงี้ย นี่คือชุดผมเลย เฮ้ยอย่างเท่อะดูดิ โหแม่งแบบ สุดจ้าบเลยอะเอาเลยชุดนี้ชุดนี้ หมุนกล้องนะได้แล้วออกได้แล้วปะ บันทึกไหมใช่แล้ว เรียบร้อยนะครับ กดตัวอะไรนะอ่าอัน อ่าอันอันนี้กดตัว X ใช่ไหมแล้วก็ มันกดยังไงต่อวะ นี่เป็นไงโอ้โหอย่างเท่เลยมนุษย์พันธุ์เขียวปี อันนี้อะไร แต่งยาน โอ้ลูกกระจอกปรับใช้ฮะ ลูกกระจอกปรับใช้กับยานอวกาศเป้าหมาย เรเดียนพิซซ่าบี บี ซี วัน การดำเนินการที่มีอยู่ลูกกระจอกไข่วะ อัปเกรดได้นะครับผมการอัปเกรด สถานีเครื่องแต่งกายเครื่องแต่งกายนี้เพื่อเพิ่มขนาดของ อ๋อยานอวกาศสินค้าคลัง โอเค อัปเกรดเป็นฟังก์ชันเฉพาะเช่นอาวุธหรือเครื่องอ๋ออันนี้เขาก็สอนนะครับผม อัปเกรด อ่ะอันนี้ อ่า อ๋อโอ้โหมันต้องใช้เงินด้วยนี่หว่าอัปเกรดคาร์ดซื้อพื้นที่เก็บข้อมูล เจ็ดล้านน่ะ คือไอไอช่องเก็บอะครับผมน่าจะใช่นะ คือเรามาปรับแต่งยานได้แต่ผมยังไม่ปรับแต่งตอนนี้นะเพราะว่า เรายังจะยังไม่น่าจะมีอะไร ตอนนี้มันตีไม่ได้ดิว้าวยาน เห็นหน้าตัวเองแล้วแบบ ตกใจอะ <laughs> เป็นหน้าที่น่าตกใจโอ้ย what the fuck โย เชี่ยเชี่ยเชี่ย ชีวิตมอบนี้ฮะ ชีวิต หมอบนี้ ดูกระวนกระวายใจพวกเขาโบก แผ่นข้อมูลต่อหน้าฉันบนหน้าจอของอุปกรณ์ฉันเห็นสิ่งที่ดูเหมือนรายการประมูลที่หมดอายุแล้วการอัปเกรด hyperdrive เพิ่มถูกขายในราคาต่อรองอ๋อเหมือนกับเราแบบ สุดเซ็งครับของหมดอายุ นี่ครับเราสามารถขอให้ช่วยเรื่องภาษาได้ฝึกฝนทักษะอันนี้ฝึกฝนได้ นี่ผมขอให้ช่วยหน่อย มีคำไหนที่ช่วยได้หรือเปล่า นี่ การขายนี่แสดงโอเค สัญลักษณ์เทคโนโลยีสัญลักษณ์ เกต ท่านั้นผมขอการเดินทาง เย่หาของ เหมือนจะเป็นแบบเขาจะสอนคำอ่ะใช่ป่ะประมาณนั้นอ่ะที่เราไม่เข้าใจนะครับเราก็จะเอาไปเรื่อยๆ อย่างคำพวกเนี้ย ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เก๊ก กำลังใช้งาน Data อะไร Data Pad อย่างรวดเร็วดูเหมือนว่าพวกเขาจะพยายามเขียนข้อมูลป้อนและลบข้อข้อความจำนวนมากด้วย ความเดือดดาลพอๆกัน <laughs> ขอช่วยเหลือเรื่องภาษา อืม อ่า มิตรภาพ ช่วยโอเค อ่าคุยคนนี้ปุ๊บเพื่อนคุณมีงานให้ฉันใช่ไหมฉันเคยเสิร์ฟอาหารในครัวแล้วส่วนที่ดีที่สุดในในสิบสองระบบ โดยแต่ละระบบจะผลิตอาหารที่ได้รับรางวัลฉันปลูกวัตถุดิบเองทั้งหมด จ้างฉันใช่ไหม เด็กเก๊กอันนี้น่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เก๊กใช่ป่ะเก๊ก ส่งเสียงร้องอย่างมีความสุขเมื่อเห็นฉันพวกเขาสัญญาว่าจะช่วยฉันปลูกพืชทุกชนิดในโลกของฉันเฮ้ยจริงอ่ะ เห็นได้ชัดว่าเอกสารที่จำเป็นได้รับการลงนามแล้วเฮ้ยเขาจะเป็นพลเมืองแล้วเหรอ ชาวนาชาวนาเสนอที่จะเข้าร่วมโลกของฉันและใช้ ประโยชน์จากสถานีเก็บอุ้ยจริงอ่ะ ไอเช่กูไม่มี ไม่ แต่แต่เพื่อนสัญญาได้ลงนามแล้วการมาที่ การมาถึงของฉันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้โอเคคือเขาจะไปอยู่บนโลกแล้วเว้ยแต่ว่าผม ผมยังไม่มีไอ้นั่นเลยอะ เมืองเป็นของตัวเองอะดิ แย่จัง โอเคเราคนสุดท้ายแล้วนะครับ มาแล้วก็อ่ะสัญญาณ ไอ้วี สัญญาลุกลาน โอเคคนสุดท้ายแล้วโอเค ผมก็คุยทุกคนแล้วนะเดี๋ยวผมขอไปเป็นมุมมองปกติแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบอย่างนี้เท่าไหร่ มันไม่ใช่แนวนะ โอเค ก้าวผ่านความสำเร็จนี่ อันนี้เราสามารถวาร์ปไปที่โลกเราได้เลยนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ มาดูครับวันนี้ก็จะมาสำรวจระบบดาวข้างใน เมื่อกี้ผมคุยต้องคุยทุกคนนะมันถึงจะคุ้ม ทุกดาวเลยด้วยคือแบบขยันจัด อ่าอันนี้เรายังฟังไม่รู้เรื่องครับ อ๋อนี่ไงซื้อแผนที่สุ่ม เฮ้ยแผนที่สิบห้านาไนท์ แผนภูมิเฉพาะเปลี่ยนแผนภูมิเฉพาะแลกเปลี่ยน ขอความช่วยเหลือ อ่าฉันขอความช่วยเหลือจากถ้าทำแผนที่เรื่อยๆพวกเขาชี้ไปที่แผนที่บนหน้าจอจากนั้นชี้ไปที่ภาพของหอคอย เวพอเวพอยต์อ่ะที่พบในฐานดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะ ขอให้ฉันรวบรวมข้อมูลจากหอคอยเหล่านี้ คืออะไรอ่ะ น่าจะมีภารกิจให้เริ่มนะนี่ภารกิจหมู่ดาวป่ะคนนี้ อันนี้เป็นทูตนะครับผมพูดทูตสวรรค์ ทูตของแต่ละหมู่ดาว อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่สนใจที่จะซื้อขายกับฉัน โอ้ยไม่มีอะไร เฮ้ยหามาคุยกันก่อนเด้ ไอพี่พี่ตากลม ยังไม่มีอะไรให้คุยนะครับโอเค เพราะฉะนั้นเราไปทำภารกิจกันดีกว่า <laughs> เอากับดาวกับดาวบ้านเกิดครับ teleport วู้ฮู้ อ้าวโดนดูไปแล้ว ยังยัง เรามาดูภารกิจเฉยๆสำรวจ แรกๆ part แรกๆก็จะนานๆมันจะข้อมูลเยอะหน่อยนะครับ part แรกๆเพราะว่าเราต้องสำรวจอะไรมากมายเลย นะ แต่หลังๆมันก็จะไม่มีอะไรแล้วจะผจญภัยอย่างเดียวแล้วนะครับเออผมต้องแบบต้องเก็บข้อมูลสักหน่อยหนึ่งครับนี้ สิ้นสุดการเก็บคาวอนเลือกงานใหม่หรือไม่ เลือกสี มากำลังถอดรหัสสิบหก สิบหก สิบหก โอ้ข้อความมีดังนี้ ผู้เดินทางได้เปิด อะไรอะ ได้ปีกปีกของเขาได้ปิดปิดเหรอ ได้ได้อะไรอะ สละมันมันเป็นยังไงวะนะ <laughs> ช่างมัน บินมาหาเราและอ้างสิทธิ์ในที่ของคุณท่ามกลางหมู่หมู่ดาวฮะคืออะไรอะ ไม่เข้าใจเลย มันคืออะไร ฮะ ไปไปที่พิกัดถอดรหัสนะครับผมนู่นเลยเหรอ โอ้ไกลมากเลยอะไปเลยดีกว่าไปเพื่อไม่ทำการเสียเวลานะฮะ มาถึงแล้ววิอะไรอะดาวอะไรอะ สแกน ไม่ดาวดวงนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ วู้ฮู้อะไรไม่รู้ ยาพุ่งไปเลยมันมันกดดูรอบๆไงวะเดี๋ยวก่อนนะ ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ กด E ลงจอด แบบดูแบบรอบๆอ่ะ กด Q เหรอไม่ใช่ X หนักเลยนี้ Technology Recharge เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยดาวสวยจังเลย อุ้ย what the fuck โอ้ my god มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลย ต้องลงจอดครับ ลงก่อนลงก่อน เออ ต้ม มาแล้ว โอ้ my god โอ้ดาวแบบดาวดวงนี้มีทองด้วยนะ ถือว่าดีมาก เฮ้ยดูนะสีทอง ขุดทองนะ โอเคเดี๋ยวผมต้องเก็บของเข้ายานก่อนนะครับ กลัวว่า เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเพราะว่ายานเรา คืออันเนี้ยเราเต็มแล้วนะครับ อันนี้เป็นเกลือนะ ซอลเนี่ยมันเอามันเอาซอลมันคือเกลือเว้ย เออแล้วมัน <laughs> แล้วมึงไม่เขียนว่าเกลือวะ ไม่เข้าใจจริง เหมือนจะเป็นมีการอ่าสับเปลี่ยนรวดเร็ว อ๋อนี่เป็นนี่ มันมีการที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ย้ายไปที่ อย่างเงี้ยมันย้ายกดย้ายตัวอะไรวะอ๋อนี่นี่นี่โอนย้ายกด X นะครับผม ผมก็จะย้ายไป นี่กดย้ายยับยับเลย นี่ย้ายกด X ด้วย นี่กดรัวๆได้เลยฮะ นี่เก็บไว้ก่อน นี่เราจัดของได้นี่จัดของเลยกระเป๋าเรามีแค่นี้นะกระเป๋าน่าจะเต็มที่นี่เลยนะฮะหรือไม่มากก็ไม่ก็มากมากกว่านั้นนะครับ มันก็มาก็มา <laughs> ลวนหมดแล้วไอ้เปรต โอเคโอ้โห ถือว่าโอเคนะที่นี่เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ มัน ใช่ไหมอ่ะตรงแถวนี้ปะ ชั้นบนเหรอ กด F อ๋ออย่างนี้เหมือนเดิมตรงไปข้างหน้าครับ บุกไปเลยวู้ฮู้ว้าว โอ้ย คาร์บองคาร์บองจัดไปเลยแล้วกันแม่งเหมือนต้นแมงกะพรุนเลยอะ กะพรุนสีสวยนะ แถวนู้นเฮ้ยเหมือนมีตัวอะไรขยับขยับอยู่ What the fuck มันคืออะไรมันคืออะไร เฮ้ยอะไรอะ สแกนเลย R R <laughs> ผมว่ามันน่าจะน่าจะผิดพลาด มันต้องมีชื่อสัตว์สักหน่อยสิ นี่ฮะ โอเค ตืด ว้าว อ๋อบนยานนั้นยานนั้นแน่ๆฮะ ใกล้ถึงแล้ว สแกนสัญญาณโอ้ nice ไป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  let's go let's go เลือดกูจะหมดแล้ว เลือดผมจะหมดแล้วนะเหลือเชื่อมาก อะไรอ่ะ โอ้ my god เหมือนเป็นจุดยานตกเลยครับ แต่ว่าโหที่นี่มันช่างโล่งซะเหลือเกิน ผมว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง ไม่มีว่ะ นี่มันมันเป็นแกนหลักใช่ไหมนี่คือแกนพลังงานของยานหรือเปล่า เราเข้าไปดูดิ มีจุด save ด้วยนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย เนี่ย M M S ปีกแห่งความผิดปกติวะ ปีกอะปีกใช่ไหม บันทึกเสียหายมีบันทึกบางส่วน สัญญาณฉุกเฉินนำทางชั้นมายังซากยานนี้ เศษเมทัลขนาดใหญ่กระจายเกลื่อนกลาดไปทั่วที่นี่ไม่มีอะไรเลยนอกจากเศษซากยานขนาดใหญ่และอุปกรณ์ที่พังเสียหาย ท่ามกลางเศษซากยานพวกนี้ฉันพบบันทึกของนักบิน หน้าจอมันมักจะกระพริบรอให้ฉันป้อนคำสั่งเข้าไป เรียกดูข้อมูล แทนที่ข้อมูลบันทึกของยานจะปรากฏขึ้น กลับมีตัวเลขแปลกๆและตามด้วยข้อความสั้นๆโผล่มา โผล่มาแทนนะครับผมโอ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 ความผิดปกติมาเพื่อดาวเคราะห์ใช้เวลาบิน What? แบบแปลนของ hyperdrive ถูกแนบมากับส่วนท้ายของข้อความ รับพิมพ์เขียว ฉันดึงพิมพ์เขียวจากคอมพิวเตอร์แต่พิมพ์เขียว hyperdrive นี้มีไว้สำหรับ ยานอวกาศทั่วไปไม่ใช่ยานอวกาศขนส่งสินค้าขนาดนี้ มีคนวางสิ่งนี้ไว้ที่นี่หลังจากการชนโดยหวังว่าจะพบมันคืออะไรไม่เข้าใจ โอ้ my god hyperdrive นะครับผมเฮ้ย ใครมันเอาพิมพ์เขียว hyperdrive มาให้กูบนเนี้ยเวรกรรม มาเดี๋ยวผมผมว่าผมต้องไปหาจุด save แล้วครับ ตอนนี้อันนี้อะไรอ่ะต้องการในนี่ ข้อมูลนำทางเหรอเอามาใช้ที่นี่เหรอ ติดตั้ง hyperdrive เดี๋ยวกลับไปที่ยานก่อนนะครับผมต้องไป save ก่อนหาที่ save ก่อนนะ <laughs> ไปหาที่ยานไป โอ้เป็นการจอดยานที่หวาดเสียวมาก ดูการจอดยานผมสิครับ ถ้าไม่เทพจริงทำไม่ได้นะถ้าจอดอย่างเงี้ยจริงๆถ้า ถ้าเป็นคนปกตินี่ยานระเบิดตายไปแล้วจริงๆแต่พี่ไอ้มันโคตรเก่งเลยว่ะ เทคโนโลยี install เมทัลผสมอันนี้ผมต้องไป กลับไปที่ดากลับไปที่ฐานนะครับผม โหไกลเนี่ยสร้างแม่งตรงนี้แหละเนาะ แล้วก็ต้องไมโครโปรเซสเซอร์อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันสร้างกันยังไงดิ โอเคถ้างั้นผมขอ จบเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ part หน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับ กับเรานะครับผมเฮ้ย what the fuck มีคนต้องการแสนหนึ่งแสนหนึ่ง อะไรสักอย่างนะฮะโอเคก็คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ส่วนคลิปนั้นจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมเลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย้